ครับก็มาเจอกันที่ทุ่งนานะครับที่เลี้ยงปลานะครับน้ำก็ มากพอสมควรนะครับ เกือบท่วมคันนาเลยนะครับ ผมก็เลยเมื่อกี้ก็ไปตัดไม้ไผ่นะครับมา ทำ เรียกว่า กั้น ไม่ให้ปลาออกนะครับ ตรงไหนที่คันแทต่ำครับ คันแทที่น้ำ ตรงไหนที่ น้ำท่วมถึงนะครับเราก็มา คั่นเป็นผ้าแยงนะครับผ้า สีฟ้านะครับมาคั่นไว้นะครับ เอาไม้ไผ่ที่ตัดมาเมื่อกี้นะครับ ฝนตกดีมากเลยนะครับทางนี้ ท่วมเลยนะครับ เมื่อกี้ก็จะ ใส่มองไว้ด้วยนะครับ ใส่มอง ปลาธรรมชาตินะครับตรงนี้ ปลาธรรมชาตินะครับ ลงยามมองด้วย มาทางนี้นะครับ ก็ได้ 5, 6, 7 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาสักพอไปปิ้งนะครับ ทำนี่ก็ได้แล้วนะครับ ปลาธรรมชาตินะครับ ดูแล้วครับนี่ ประมาณ2 นิ้ว ใส่มองนะครับ กลับดีกว่า กลับแล้วกลับแล้ว สวัสดีครับ